โอเคก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์เมอร์นะครับวันนี้ก็พบกับพี่อาร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่เกมใหม่เราเปิดตัวแล้วนะครับ ก็คือเกม MU ของเรานี่แหละนะครับ ก็คือ MU นะครับ New Dawn นะครับ อันนี้ก็เป็น MU ตัวใหม่นะลองดูนะ skill เขานะครับ รู้สึกว่ามีสีสันนะครับ มากกว่า Ascension นะครับ แต่นะครับ ต้องบอกว่านะครับมันน่าจะ มีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ลองสังเกตนะครับ map นะครับโนเรียนะครับ หรือว่า map นะครับป่าลอยเซียนเนี่ยก็เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าผมจะ warp ไปที่ไหนก็เหมือนเดิมนะลองดูแดนผู้กล้านะครับ ลองดูแดนผู้กล้านะ โอ้โหช้าจัดเหมือนเดิมปะนะครับ เหมือนเดิมนะทุกอย่างคือเหมือนเดิมนะครับคล้ายคือกับ Ascension เกือบ 100% นะครับ แต่ จะมีลูกเล่นนะครับใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับสำหรับคนที่เบื่อ Ascension แล้วนะครับ เกมนี้ก็ จะมีลูกเล่นใหม่ๆนะครับ ให้เราได้ท้าทายกันอีกเช่นเคยนะครับ ท้าทายตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งสายฟรีนะครับ แล้วก็สายเติมนะครับ แล้วก็กิจประจำวันอ่ะมันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่ก็ได้ลองเล่นดูแล้วนะครับ ดันมาจนถึงเลเวล300นะครับ ก็ พบเจออะไรบ้างเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะครับ อันดับแรกนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยว่านะครับภารกิจของเขาเนี่ยคล้ายคลึงกับ Ascension มากๆเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับ เซอร์มาแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของการผ่านด่านนะครับ นักรบนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกดได้นะครับ ผ่านนักรบก็คือนะครับ ตีมอนทองของเรานั่นแหละทุกคนนะครับ เหมือนเดิมปะนะครับ ก็จะเป็นกิจนะครับ ให้ตีมอนทองเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนะครับ หาตากับประแจนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมมามี option กับเพชรด้วยนะครับ คนไหนที่อยากได้เพชรนะครับ อยากได้ option ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับแต่นะครับ เลือก3ดาวเป็นหลักนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ ได้ของถึง4ชิ้นเลยนะครับแต่ถ้า1ดาวเนี่ย2ชิ้น2ดาวเนี่ยได้3ชิ้นนะครับ ในส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมค่าหัวนะครับ ก็เหมือนเดิมป้าทุกคนนะครับ มันเป็นกิจกรรมที่นะครับ ควรจะทำนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ ดาบแดงปกติของเราเลยถูกมากนะครับ เป็น item แดงนะครับ แต่ใน quest นี้นะครับ ในเกมนี้นะครับ มันให้นะครับ เราทำภารกิจเพื่อที่จะรับดาบตามเวลาด้วยตอนนี้เหลือ294ชิ้นนะครับ ในเลเวล300นะครับ คนตีไม่ผ่านเยอะนะครับ แต่คนที่ตีผ่านน่าจะเป็นสุลต่านที่เติมเยอะมากๆเลยนะครับ ฟังก์ชันถัดมามีอะไรนะครับ ก็คือนี่เลยครับ เพิ่มเติมมาคืออันดับปีศาจนะครับ คนที่ล่าปีศาจ ได้เยอะที่สุดนะครับนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ damage ต่อ monster นะครับบวก 30% คนนี้คือแบบ damage คะแนนแบบเยอะมากครับคะแนนล่า monster นะครับ บอกเลยว่า อันดับล่าปีศาจของเขาเนี่ยก็จัดนะครับ ล่าเยอะเล่นเยอะแหละนะครับ แต่พี่เองก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะ แล้วก็คู่มือเกมครับ สามารถเอามาอ่านได้ครับ นี่นะครับ เสริมแกงนะครับ ก็คือบวก 45 อันนี้คือขั้นต่ำเขานะ 45 เนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์แบบมีไฟมีวงรอบนะครับ มีวงรอบตัวนะครับเป็นแสงสีเหลืองนะครับ แบบนี้ ถ้าบวก 60 เนี่ยจะเริ่มเป็นเซตแล้วนะครับ ออกแสงเซตแล้ว 81 จะมีไฟรอบแขนนะครับ 81 เนี่ยเข้ากับ Ascension บวก 30 นะครับ ก็จะมีไฟ รอบตัวแบบนี้นะครับ กว่าจะบวกตันทุกคนนะครับ ก็คือ 81 นะครับ บอกเลยว่าเยอะจัดนะครับ อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ก็นี่ก็เป็นอันดับปกติเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ติดอันดับอะไรเลยนะครับ เพราะว่า บนๆเนี่ยเขาใส่ปีกกับทุกคนแล้วนะครับ แต่พี่ยังไม่ทำปีกเลยนะครับ เดี๋ยวรอทำเป็น quest นะครับทำคลิปให้พวกเรารับชมนะครับ ค่อยมีปีกแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาก็จะเป็นพวกฟังก์ชันบอทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแค่แจ้งเตือนเราเฉยๆนะครับ ว่า รับบอทกี่นาทีแล้วกี่ชั่วโมงแล้วนะครับวันนี้คุณบอท นานแค่ไหนนะครับ เราได้ EP เท่าไหร่ตรงนี้มันจะแจ้งเราเนาะ แล้วก็ส่วนฟังก์ชันเพชรตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าปกติทั่วไปเลย ก็จะเป็นร้านค้าตลาดมอนะครับ ก็คือร้านเพชรนะครับ ก็จะมีต่างๆนานาครับ คือเหมือนเดิมทุกอย่างเลยทุกคนนะครับ คล้ายคลึงกับเดิม เพิ่มเติมคือมันมีหมีมานะครับหมีถาวรนะครับหมีช่วยอะไรก็นี่เลยนะครับลด speed นะครับโจมตี monster นะครับ8%นะครับ มีผลกับ monster แล้วก็พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มมา11ถึง24นะครับ ได้รับโบนัสอาชีพนะครับ HP ต่างๆนะครับมาป้องกันนะครับ ก็คือ ถ้าเราใส่เนี่ย monster จะตีเราเบาลงนะครับทำให้เราฟาร์ม ได้ดีขึ้นนะครับ มีผลต่อ monster เนาะ อ่ะแล้วก็ค้างคาวก็เหมือนเดิมเลยครับ มันก็คือพวก damage นะครับ แล้วก็นางฟ้าก็จะเป็นพวก def นะครับ ไอเทมใช้บ่อยนะครับ ก็มีพวกขวดยาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใบ เรียกนะครับ หรือว่าเป็นใบเรียกทีมใบเรียกสมพันธ์นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill นะครับ ที่เราต้องซื้อนะครับ บอกเลยว่ามีเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวขอซื้อเป็น EP ไปนะครับ เดี๋ยวลองซื้อให้หมดเลยนะครับทำเป็น คลิปให้พวกเรารับชมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตลาดต่างๆนะครับ มีให้ขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออฟนะครับ หรือว่าจะเป็น create นะครับ แล้วก็มีเหรียญนะครับ มีไอเทมผนึกต่างๆนะครับ มีขายในตลาดนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำพวกนะครับ ผนึกนางฟ้าได้เนาะนี่ก็คือเป็นปีศาจค้างคาวนะครับยังจะเป็นเจ้าแพนด้านั่นเองนะครับ ส่วนตลาดตรงนี้นะครับ ก็ใช้เหรียญนะครับ ออกแนวเป็นเหรียญเกียรติยศเนาะในการแลกเปลี่ยนนะครับยูนิคอร์นนะครับ บวก
สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจเติมเกมนะครับ Strike ORPG หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับวันนี้ขอเสนอเพจนะครับ Elastic Shop นะครับเป็นผู้ให้บริการเติมเกม มีผู้ใช้งานมากกว่า 10,000 ID แล้วนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย มีแอดมินนะครับคอย support อยู่เบื้องหลังนะครับก่อนเติมสามารถสอบถามแอดมินได้ก่อนนะครับว่าจะเติมจำนวนยอดเท่าไหร่นะครับตรงนี้มีบริการให้นะครับที่สำคัญนะครับเติมถูกกว่าระบบเกมอย่างแน่นอนนะครับคนไหนที่สนใจเติมเกมนะครับอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
อสูรอะไรทุกคนอสูรเมฆสีชื่อโคตรแปลกนะครับ มันจะเป็นนกกระจอกเทศของเราตัวเก่าแหละนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์นะครับ ฟังก์ชันมีประมาณไหนบ้าง และส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนของ ฟังก์ชันการเติมและตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ180 diamond นะครับ400 diamond นะครับ400 diamond และก็880 diamond นะครับคือมีเยอะจัดเลยนะครับ ให้เลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน ค่าตัวแรกนะครับ ต่างๆ เราก็จะได้รับไอเทมพวกนี้นะครับ ถ้าเรา drop ไอเทมพวกเนี้ยก็จะได้รับเหรียญรางวัลพวกนี้นะครับ แล้วก็ถัดมามีอะไรก็คือแบบ บุกเมืองก็คือพวกตีเมืองต่างๆ ตอนนี้มันยังไม่โชว์นะครับ เพราะว่ามันรอวันที่ น่าจะตีวันที่1
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว GVP ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 2 บาทเท่านั้นเอง ตัว GVP จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับ ตรงนี้จะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้งด้วยนะครับ
นะครับเดือน10นะครับเดือนหน้านะครับ จะได้ PK กันนะครับ แล้วก็มีแจ้งอันดับต่างๆเนาะฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็ มีสร้อยมาขายแล้วนะครับ ก็จะมีสร้อยชมพูนะครับ มาขายนะครับ แต่ในเซสชั่นเนี่ยไม่มีสร้อยขายนะครับ แต่ภาคนี้มีสร้อยขายแล้วนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ออกแนวแบบยากหน่อยก็คือตรงนี้เลยนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะให้เราใส่ครับชุดเขียวนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ สามารถทับได้เนาะ และนะครับจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดเซตอยู่เบื้องหลังนะครับ แต่ เป็นภาค Ascension เนี่ยตอนแรกๆเราใส่ของเขียวถูกต้องไหมนะครับ หลังจากที่เราทิ้งของเขียวนะครับ เราก็จะมาใส่เซตนะครับ เพราะว่าเซตเนี่ยมันดีกว่านั่นเอง แต่ภาคนี้นะครับเซตจะใส่ในส่วนของเซตนะครับ แต่ของเขียวก็คือใส่ในส่วนของเขียวนะครับ แยกกันเนาะ จะมีช่องนะครับ แยกกันตรงนี้ก็ ใส่แยกกันเลยนะครับ ส่วนคนไหนที่มีเซตเพิ่มเติมก็จะมีช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนะครับ ตัวใหม่ที่เปิดตัวมานะครับ MU New Dawn เนาะแล้วก็ skill เนี่ยบอกเลยว่าสวยงามนะครับ ถามว่ามันแตกต่างจากเดิมมากแค่ไหนนะครับ มันก็เหมือนเดิมทุกคนนะครับ แต่ภาคนี้รู้สึกว่า magic เถื่อนจัดนะครับ magic สามารถใช้ skill ควงได้ทุกคนลองคิดดูดินะครับใช้ skill ควงได้นะครับ อันนี้มังกรนะครับเป็น skill ผีนะครับ skill นี้ก็คือแบบ skill magic ปกตินะครับเมื่อภาคก่อนๆนะครับ ก็มี skill นี้นะครับ เป็นสายดาบมันก็จะมีแต่ว่าสายนี้คือสายตีไกลนะครับ คือดูทุกอย่างเลยนะครับดูดีนะครับทุกคนนะ เอาจัดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ magic อ่ะคือมีหลาย skill มากนะที่ยังเปิดไม่หมดนะก็คือในส่วนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเยอะจัดเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของไอเทมฟังก์ชันตรงนี้ก็สามารถทำให้ครบกิจกรรมนะครับ ก็จะมีไอเทมต่างๆให้เราเลือกรับนะครับนี่ก็จะเป็นชุดสับมืออัครเทวทูตนะครับ อัครเทวดานะครับ อันนี้เป็นเทวดา แต่ว่าชุดที่เราใส่เป็นเทวทูตนะครับ ชุดอัครทูตนะครับ อันนี้ก็จะมี option ต่างๆเพิ่มมาให้นะครับ ถ้าครบ5ชิ้นเนี่ย เราจะได้แสงแห่งนะครับอัครเทวดานะครับ ระดับ1เลยนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีนะครับ มีโอกาส drop นะครับ มีโอกาสปล่อยแสงนางฟ้านะครับ damage เพิ่มเติม 10% ต่อเนื่อง 2.5 วินาทีนะครับ เวลา cooldown อยู่ที่ 45 วินะครับค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็แต่ว่าก็ได้ damage เพิ่มแต่ทุกคนนะครับ จะให้มันดีจ๋าเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะมันคือชุดฟรีนะครับ ส่วนชุดดีๆเลยอาจจะต้องรอนะครับ กิจกรรม นะครับ ก็จะเป็นกิจในซื้อแพ็คต่างๆนะครับ เอานี้ก็มาบอกเพียงแค่นี้นะครับ ก็คือเป็นพวกฟังก์ชันแต่ก่อนเนาะว่าฟังก์ชันมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคนที่แบบ เฮ้ยอยากให้เป็น guideline แบบก่อนที่จะเล่นเกมนี้นะครับบอกว่าเข้ามาแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ละฟังก์ชันนะครับ ก็บอกประมาณนี้ก่อนเลยนะครับ และหน้าต่างด้านข้างเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเขตสมาชิกนะครับ คนไหนที่อัพเยอะนะครับ คุณก็จะได้ไปฟาร์มในเขตสมาชิกของคุณนั่นเองนะครับ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดซื้อด่วนนะครับ ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ตามที่เรามีเพชรเลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ก่อนที่เราจะแยกย้ายหายไปนะครับนี่ก็จะเป็นพวกจำกัดเวลาต่างๆ มีแพ็คนู่นนี่นั่นนะครับ มาขายนะครับ ทุกวันเวลาไม่ต้องกลัวมันหมดนะครับ เดี๋ยวแพ็คพวกเนี้ยสุดคุ้มเนี่ยมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าเตรียมจ่ายตังค์นะครับชอบให้กระจายไปเลยนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาก็จะเป็นการซื้อนะครับ1ครั้งนะครับ ได้รับของ3วันติดเลยนะครับ คนไหนที่ซื้อนะครับ 0.99 คุณก็ได้รับวันที่1วันที่2วันที่3แบบนี้นะครับ ส่วนคนซื้อนะครับ 4.99 คุณก็รับนี่นะครับวันที่1วันที่2วันที่3รวมถึงข้างบนด้วยนะครับ และ 19.99 เหรียญคุณก็ได้รับวันที่1วันที่2นะครับวันที่3นะครับกับวันที่1แอบมีเซตอยู่ด้วยนะนี่นะครับก็เป็นเซตนะครับ มีพลังพิเศษด้วยนะครับ ก็คือ ชุดเซต5ชิ้นนะครับ มีโอกาส 4% นะครับ ที่จะมองข้ามนะครับ การสะท้อน damage ของเป้าหมายด้วยนะครับ สะท้อนไม่มีผลกับเรานะครับ บอกเลยว่าถ้าได้ใส่ครบ5ชิ้นบอกเลยว่าเราจะถึกจัดๆเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ skill ต่างๆ แล้วก็การทำปีกมาให้นะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย